สวัสดีจ้าวันแม่เด้อค่ะเด้อจ้า มาจ้ามากินพิซซ่านำยายจ้า อันนี้อะไรเนาะซอสอะไรมะเขือเทศ อันนี้ซอสอะไร ซอสพริกยายติ๋วจะกินซอสพริกด้วยจ้า จ้ามากินนำกันจ้า วันแม่กินพิซซ่าค่ะ วันพ่อกินมาม่า ลูกสาวใหญ่จัดให้เด้อจ้า มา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 
ไม่อิ่มก็ค่อยมาขอยายอีกชิ้นหนึ่ง <laughs> หนองฟ้ามันแจบกินบนแล้วแป๊บเดียวนึงมันถาดหน่อยเนาะ มาอยู่มันก็ถือแท้มัน สร้างไปแล้วมันขึ้นเลยค่ะนะแม่มันบ่ได้บอกขนาดถาดนะ
มาอร่อยอร่อยนำกันเด้อจ้ะ ยายติ๋วก็กินซอสพริกเนาะ สุขสันต์วันแม่สุขุสุขคนเด้อค่ะเด้ออวยพรให้แม่แม่ทุกคนสุขภาพแข็งแรงสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
เอาไหม จ้า
อาจารย์ไปเอาสิลูกเดี๋ยวมันหก
อ้าว
มาได้จานแล้ว
อ้าว
นี่
มาค่ะมา บัดนี้ฮ้อนๆเลยค่ะ รถมาส่งเมื่อกี้นี่ล่ะ มาค่ะมาแซ่บๆ ขอให้คุณแม่ๆสุขภาพแข็งแรงจ้า ไม่เจ็บบ่อย่าเจ็บอย่าไข้ให้มีเงินใส่หลายๆเด้อคุณแม่ คุณลูกก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยให้กันจ้ะ ครับ มาบีแบบเด้อค่ะเด้อ
โอ้สมพ่อแม่เพิ่นบอกเขามาหาลูกแล้วเนาะ สองตอนแล้วเด้อค่ะ สองตอนแล้วเด้อ
แซ่บจ้ะ นานๆ กินที
อะไรก็ได้เขียวๆ เขาไม่ได้อยู่ เพื่อนเขาฝากซื้อ
ว่าบักเก้จักตอนบ่ ว่าจักตอนบ่พิซซ่า น้องพามาไปให้พ่อลูก
ย่างมาเอากับเราแล้วก็แล้ว
อะ
กำลังมา
อันมักซอสพริกก็หยิบเอา มักอันเปล่าๆ ก็หยิบเอา
เปล่าๆ ก็ได้ ยายได้ใส่แล้ว
ไป
ไป พ่อไปแล้วเด้อ
แล้วแม่ออยจะกินชิ้นไหนอะ
ฮะ
แล้ว
แม่ออยไม่กินจ้ะ <laughs> แม่ออยนอนจ้ะ แม่ติ๋วอะขอมาวีเปียบให้เมืองได้อจ้ะเด้อ มากินพิซซ่าให้เมือง อันนี้ก็สิกินต่ออยู่นี่
กินให้หมด
กินให้มันเบิดนั่นเนาะ ลูกซื้อให้วันแม่จ้ะ ก็ขอให้ลูกเจริญรุ่งเรือง เมื่อคืนนี้มันลูกสาวกลางเลี้ยงหมูกระทะกับซื้อกาแฟให้กล่องหนึ่ง อันนี้ลูกสาวใหญ่จ้ะ พิซซ่า มาค่ะ มา มากินนำกันเด้อ
บ๊ายบายเดี๋ยวนี้
อย่าออกนอกบ้านน้องพาวเอ้ย
ยายติ๋วจะเอา 5 นาทีเด้อ เบิดบ่เบิดก็ยายติ๋วจะขอจบจ้ะ แก้เลี่ยนส้มโอไม่หวานจ้ะ ครึ่งลูก เดี๋ยวปอกใส่จานไว้ อันปอกไว้เบิดแล้วจ้ะ หลานกินเบิดแล้ว เหลือแต่โลนๆ <laughs> มาค่ะมา
เอาลืมจานเอาไปเก็บ เอายางมัดซอสไหม
ไม่ต้องทิ้งเลย เอาจานไปแช่ แล้วก็ล้างปาก
แต่ซอสมันเหลืออยู่
เออ ทิ้งไปเลยลูก ถ้าแกะแล้วอากาศมันเข้ามันไม่อร่อย ล้างปากล้างมือนะคะ ไปข้างบ้าน
แซ่บบ่ปากบ่เว้าจ้ะ จะโมงเบิดเลยเด้อ ก็จะขอจบคลิปจ้ะ ขอบคุณทุกเลิฟ ทุกรัก ทุกไลค์ ทุกกำลังใจนะคะ บ๊ายบายจ้า รักทุกคนจ้า